เอ่อทีนี้เนี่ยเราปโลกตัวเองว่าเราคือสถาบันของการพัฒนาคนไปแล้ว ต่อการที่หน่วยงานในที่ว่ามีคณะศึกษาดูงานในรอบสามปีมาดูงานเราซึ่งขณะนี้เป็นคณะที่เก้าสิบหก คิดว่าน่าจะมากพอเพราะฉะนั้นท่านมาดูงานแล้วเนี่ยเราจะมีใบคอมเมนต์ท่านท่านไปเขียนเลย มีความรู้สึกนึกคิดฝันรึเขียนได้เต็มที่นะครับส่วนที่สองทุกคนที่มาเราถือว่าเป็นการมาพัฒนาองค์ความรู้ปรับกระบวนทัศน์ เราจะมี certificate ให้คนละใบ ว่าท่านได้ผ่านการพัฒนาจากสถาบันของเราแล้ว เดี๋ยวท่านใช้เวลาตรงนี้นะครับส่วนอาหารการกินวันนี้เป็นคณะแรกที่โรงเรียนอยากจะพ่อมีส่วนร่วม คณะอื่นๆที่ผมไม่เคยบอกโรงเรียนเลย พอบอกว่าตั้งเขตหนึ่งแต่ว่านะ ทุกคนก็ให้มารวม หลายมาตั้งให้น้องเรือ พ่อยกไก่ย่างทั้งหมดพวกผู้เวียงมาตั้งย่างให้ตอนรับอยู่ที่นี่ ปลาแม่น้ำโขง พ่อก็กดทางคณะก็พามาคืออาหารการกินพ่ออนุญาตที่จะเตรียมแบบบุฟเฟ่นะครับเดี๋ยวจะมีอาหารตั้งตรงนี้นะครับผมเสร็จแล้วใครยึดมากินก็ได้ นะครับเราจะมีโต๊ะเก้าอี้ในส่วนกลุ่มงานต่างๆ เข้าไปถึงพบตรงนี้เนี่ยจะเป็นล็อบบี้ เป็นเรื่องของกลุ่มอำนวยการ ท่านจะเห็นกับตอบว่าพลอยได้เดียวขอนแก่นเขตห้าผ่านมาตรฐานไอโอเก้าพันหนึ่งเวอร์ชันสองพันแปดเป็นเขตเดียวและเขตแรก นะครับขณะนี้ ท่านไปจะพบกับตอบว่าพลอยได้ ไปที่ข้างหน้าสำนักงานผมต้องขึ้นป้ายว่าหมูสู่มาตรฐานบริการเหนือความคาดหมาย บริการใส บริการได้มั่งที่เหนือความคาดหมาย นี่ความคิดเข้ามาหยดย้อยใจให้แหละเริ่มตั้งแต่รถไปรับถึงรถ ไปมาสำนักงานติดต่อสำนักงานนี้จะมีเจ้าหน้าที่รถไปรับถึงรถไปถึงรถทุกวัน นะครับเราปฏิบัติกันจน จนเป็นธรรมเนียมไปแล้วนะครับนอกจากนั้นก็มีบริการเล็กๆน้อยๆเข้าไปเลยเอง ทัดไปของกลุ่มบุคคล มีศึกษานิเทศที่ได้ผ่านการรับรางวัลเกรดเกียรติจากพัทยามาเมื่อวาน เราชนะเลิศมาถึงซ่อง ซ่องรายการ ตอนประกวดโอเปกอวอร์ดที่นี่มีคนได้ชนะเลิศของประเทศถึงห้ารางวัล เพราะฉะนั้นมันต้องมีอะไรอยู่สักอย่างเราขึ้นไปก่อนห้าเลยว่ะอยู่ได้ ค่าเฉลี่ยโอเน็ตเราจ้างทำแอปพลิเคชันมีเขตเดียวเป็นของเราโดยเฉพาะสามารถจ่ายข้อมูลมาใช้ในการบริหารจัดการได้เป็นข้อแรกก็ทำถึง วันนี้ทั้งวันเราถ่ายทอดสดไปทั่วโลก เรามีสถานีวิทยุเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากรู้อยากให้คนติดตั้งได้ยินกันว่าพวกเรามานี่เขาเล่นเล่นกันมั้งก็แค่เปิดเว็บไซต์ขอนแก่นเขตห้า แล้วก็เปิดลำโพง จะได้ยินเสียงบรรยากาศถ่ายทอดสดตั้งแต่นาทีนี้ครับ เรามีสถานีวิทยุเรามีหนังสือพิมพ์ที่แจกจ่ายไปทั่วแจกจ่ายไปทั่วประเทศเนี่ยตัวอย่างหนังสือพิมพ์หนังสือพิมพ์ที่บอส เราเรียกว่าทำคือ ประชาสัมพันธ์เรามีแค่คนเดียวแต่เรามีเครือข่ายสามสิบกว่าคน ก็ทำคือ เครือข่ายพิธีกร มีแค่เดียวแล้วมันที่จับเอาหนักการครูทั้งหลายที่ชอบเป็นหัวรกตามวันวัดงานแต่งนี่ มาอยู่เป็นพวกเดียวกัน เครือข่ายพิธีกรพวกนี้เป็นกระบอกเสียงเพราะฉะนั้นนี่คือตัวอย่างที่ผมพอจะยกข่าวขาวเอาเป็นว่านาทีนี้เดี๋ยวเราถ่ายรูปกันเป็นที่ระลึกเสร็จแล้วก็ได้แยกย้ายเยี่ยมบูธ คิดว่าถ้าเป็นไปได้สักสิบโมงถึง ขึ้นไม่ พบกันที่ห้องประชุมห้องประชุมเนื่องจากเรามีห้องประชุมขนาดไม่ใหญ่ ขออนุญาตที่จะแบ่งเป็นสองห้อง ห้องใหญ่ถ้าใครหนังห้องใหญ่ไม่บดมาหนังห้องอีกห้องห้องเล็กเราก็ถ่ายทอดให้เล่พัดจอวิดีโออยู่ นะครับเอาเป็นนั้นนะส่วนใครหนังห้องไหนนี่ก็ลองลองลองเหลือหรือว่าถ้าใครเบื่อข้างบนก็ลงมาอะไรกินต่างๆวันนี้ก็ได้ แต่ผมยืนยันว่า ตรังเขตหนึ่งเป็นคณะที่ผมอยากให้มาดูหมากว่าใครๆในประเทศนี้ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมดีใจที่สุด ตอนตอนรองสุวิทย์โทรมาเนี่ย ทำตาว่าจะไม่มาผมบอกขอร้องช่วยมา ผมคิดถึง
แล้วก็ด้านด้านซ้ายนะคะ จะถึงแค่ท่านเสื้อท่านนะคะ ขออนุญาตให้ท่านยืน mark เป็นจุดตรงนี้นะคะ ท่านไม่ต้องขยับนะคะ ทีนี้หลังหลังจากท่านนี้จะไม่ไม่ได้อยู่ในกล้องนะคะค่ะ คือหลังจากท่านนี้จะไม่เห็นแล้วนะคะ ส่วนด้านนี้จะเป็นท่านผอประดิษฐ์
เด็กน้อยด้อยประสบการณ์ออกจากบ้านสู่สถานศึกษา พ่อแม่เลี้ยงดูเจ้ามาขอหวังพึ่งพาในยามบั้นปลาย ดังดวงใจฝากไว้ให้คุณครู คอยเฝ้าดูลูกน้อยเจริญวัยคือรากฐานของสังคมไทยขอฝากลูกไว้ด้วยนะครับคุณครู การศึกษานำพาประเทศชาติเพื่อเด็กไทยฉลาดในการเรียนรู้เป็นภาระของแม่พิมพ์พ่อครูประสิทธิ์ประสาทความรู้ด้วยความภาคเพียร ที่ผ่านมามีปัญหาสับสน เพราะใจคนขาดความรักสามัคคี มารวมใจรวมความคิด